คือกติกาก็คงจะต้องถึงที่เส้นชัยพร้อมกันทั้งสองคนนะ
ไม่จำกัดวิธี
เออ
ขอให้ถึงเส้นชัย
ต้องไปด้วยกันน่ะคือถ้า
แต่ขอโทษนะขอพูดคำนี้หน่อยไอ้น้องตัวเล็กก็มองเพื่อนเฮ้ยมึงดูกูก่อน กูลงไปอยู่ใต้ใบมะพร้าวแล้วดูดิ
เออ แต่ไม่ปล่อยมือนะ
โอ้โห
ไม่ปล่อยมือนะเออ
หลัง โอ้โหหลังเป็นหมูแดงหมดแล้วมั้งลูกเอ้ย
โอ้โหนี่สุดยอดนี่เขาสู้สุดใจจริงๆสุดยอดจริงๆค่ะคลิปนี้คนเข้าไปดูกันเยอะมากคอมเมนต์ก็เยอะมากจริงๆนะคะสู้สุดใจเลยน้องผู้ชายตัวอ้วนลากกาบมะพร้าวไปให้ถึงเส้นชัยก่อนตัวเล็กนี่ก็ต้องไปกับเพื่อนนะไม่งั้นไม่ได้รางวัล น้องคนลากเนี่ยคือน้องอานัทค่ะคนที่โดนลากชื่อน้องว้านนะคะเขาแข่งกีฬาลากทางมะพร้าวกันมีคนลากกับคนจับต้องทำงานประสานกันคือคุณครูเนี่ยคือสุดท้ายสองคนนี้เขาก็ชนะอย่างที่เขาตั้งใจแหละ
ครับ
ครูก็เห็นความสู้ของน้องเนี่ยมอบเงินเพิ่มเป็นรางวัลให้คนละ100 บาทแล้วปรากฏว่าจากความที่คลิปนี้เป็นไวรัลคนดูแล้วชอบอ่ะเห็นความสู้ของน้องอ่ะก็มีคนโอนมาให้น้องด้วยนะตอนนี้ได้รางวัลนักสู้
ฮะ
2,000 บาทแล้วนะคะโรงเรียนก็มอบเงินจำนวนนี้ให้กับน้องเรียบร้อยแล้วพร้อมกับยอดไลค์ค่ะ6
ครับ
ล้านครั้งนะคะคุณผู้ชมโอ้โหนี่ค่ะจับไม่ปล่อยจริงๆให้คุณผู้ชมฟังเสียงสองนักสู้หน่อยค่ะ
ครูออสบอกว่าให้เอาวาดไปเพราะว่าตัวเล็กที่สุดในกลุ่ม แล้วทีนี้ฟังแต่ครูเนี่ยมีตัวเล็กๆและทีนี้เอาตัวใหญ่แต่ว่ามันมาช้า แล้วทีนี้มันหลุดและทีหนึ่ง แล้วทีผมก็หลุด แล้วพอถึงตรงนั้นหลุดอีกครั้งเลยอีก จากว่าอะไรจับแน่นๆนะเดี๋ยวหลุดเพื่อหัวแตก
คือแบบทำให้เขาขัดเรือทำให้เขาขัดเรือข้างบนนะให้ไปเล่นหน่อย
ครูจับให้อยู่
คือว่าบอกไปนะ
ครูบอกว่าเอาตัวใหญ่ๆเป็นหลักเอาตัวเล็กๆเป็นหนึ่ง
เขามีกลยุทธ์นะโอ้แต่เขา
ฮะ